ปฏิบัติการรุกคืบของยูเครนในดินแดนรัสเซียนั้นทำให้รัสเซียประกาศเตือนชาวบ้านให้อพยพออกจากพื้นที่แล้วกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน ทหารยูเครนได้รายงานว่าสามารถยึดหมู่บ้านในพรมแดนรัสเซียได้ ยี่สิบแปด แห่งค่ะ กองกำลังทหารยูเครนเผยแพร่ภาพวิดีโอขณะเดินเข้าไปในหมู่บ้านเกโวในภูมิภาคคูสของรัสเซียที่ประชาชนอพยพออกจากพื้นที่ไปก่อนหน้านี้ ก่อนที่กลุ่มทหารใช้อาวุธปืนยิงเสาที่มีธงของรัสเซียให้หล่นลงแล้วก็นำธงชาติยูเครนที่เตรียมมาปักไว้เป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์ว่าสามารถยึดพื้นที่ดังกล่าวไว้ได้ ไม่ต่างกับทหารยูเครนอีกกลุ่มค่ะที่ปีนขึ้นไปบนอาคารในหมู่บ้านดาริอิโนนในภูมิภาคครูสเพื่อปลดธงรัสเซียออกจากอาคารหลังที่กำลังทหารบุกเข้าโจมตีภูมิภาคครูสต่อเนื่องหนึ่งสัปดาห์ซึ่งเป็นปฏิบัติการที่ไม่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่เกิดสงครามรัสเซียยูเครนปี สองพันยี่สิบสอง ปฏิบัติการที่เกิดขึ้นนอกจากที่ยูเครนออกมาอ้างว่าสามารถเข้าไปในดินแดนรัสเซียได้ลึกสามสิบ
Продовжуємо проведення наступальної операції на території
กิโลเมตร
Курської області.
ล่าสุดพลเอกโอเลซานเดอร์เซียสกี้ประธานคณะเสนาธิการทหารกองทัพยูเครนได้แถลงผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ในการประชุมที่นำโดยวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ประธานาธิบดี
На даний час під нашим контролем знаходиться близько тисячі квадратних кілометрів території Російської Федерації.
ยูเครนว่ากำลังพลในสังกัดได้เข้าควบคุมพื้นที่ภายใน
Угруповання військ виконують поставлені завдання.
ดินแดนรัสเซียได้
Бої йдуть фактично по всьому фронту.
แล้วพันตารางกิโลเมตร
Ситуація знаходиться під нашим контролем.
และจะเดินหน้า ปฏิบัติการจู่โจมภูมิภาคครูส
Передусім сьогодні проговоримо
และทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของรัสเซียต่อไป
ситуацію на фронті наших територій.
Пане Президенте України, Верховний Головнокомандуючий Збройних сил України, продовжуємо проведення наступальної операції на території Курської області. На даний час під нашим контролем знаходиться близько тисячі квадратних кілометрів території Російської Федерації. Угруповання військ виконують поставлені завдання. Бої йдуть фактично по всьому фронту. Ситуація знаходиться під нашим контролем.
ขณะที่สถานการณ์ในภูมิภาคครูสนั้นอยู่ในภาวะยากลำบากหลายครอบครัวต้องทิ้งบ้านแล้วก็อพยพออกมาเพื่อความปลอดภัย
Вся жизнь осталась, вся жизнь осталась. Там друзья, которые тоже уехали, дом, да, потому что сказали, что там начали мародерить. Как бы.
ผู้ว่าการแคว้นครูสระบุว่าขณะนี้มีหมู่บ้านยี่สิบแปดแห่งในพื้นที่ที่เขาดูแลอยู่ในการควบคุมของยูเครนไปแล้ว
Позавчера бригаду Россетей восстановить электроснабжение в Беловском районе. Попало под обстрел, причем снаряды химическим оружием.
ทหารยูเครนสามารถรุกคืบเข้ามาในดินแดนได้ ประมาณ สิบสอง กิโลเมตรตลอดตลอดแนวชายแดนเป็นระยะทาง
Гражданских лиц двенадцать, раненых
สี่สิบกิโลเมตร
сто двадцать один, в том числе десять детей.
เบื้องต้นได้แจ้งเตือนประชาชนให้อพยพมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน ส่วนที่เบลโกรอดประชาชนโดยเฉพาะผู้สูงอายุเริ่มทยอยอพยพไปยังที่ปลอดภัยหลังพบความเคลื่อนไหวของกองกำลังทหารของยูเครนบริเวณแนวชายแดนเบื้องต้นมีประชาชนอพยพไปแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน การบุกโจมตีข้ามพรมแดนของยูเครนนั้นกำลังถูกมองว่าอาจเป็นตัวเปลี่ยนเกมในสงครามกับรัสเซียที่ดำเนินมากว่า สอง ปีครึ่งแล้ว ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียได้ประชุมร่วมกับเจ้าหน้าที่บริเวณชายแดนรวมถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากฝ่ายความมั่นคงในรัฐบาล
Безусловно, перед Министерством обороны. Выдавить, выбить противника
มองว่าการที่ยูเครนบุกครั้งนี้
с наших территорий и совместно с пограничной службой,
เพื่อส่งเสริมจุดยืนของยูเครน กรณีที่มีการเจรจาสันติภาพกับรัสเซียเกิดขึ้น แต่ยืนยันว่าจะต้องขับไล่ศัตรูออกจากดินแดนของ
как и к предложениям заинтересованных и нейтральных посредников.
รัสเซียให้ได้
Но о каких переговорах вообще можно идти, может идти речь с людьми, которые без разбора наносят удары по мирным людям, по гражданской инфраструктуре, а все цели, стоящие перед нами, вне всяких сомнений, будут достигнуты.
จุดเปราะบางของชายแดนรัสเซียที่กองทัพยูเครนสามารถเข้าไปในพรมแดนรัสเซียได้นั่นก็คือภูมิภาคครูสนะคะโดยเฉพาะเมืองซุดซาที่ยูเครนใช้ยุทธวิธีปฏิบัติการภาคพื้นและทำให้มีความรวดเร็วในการยึดพื้นที่ตรงบริเวณนั้นมีทหารรัสเซียค่อนข้างน้อยค่ะแล้วก็ทำให้ส่วนใหญ่ยอมแพ้แต่ก็มีการวิเคราะห์นะคะว่าถ้ากองกำลังส่วนใหญ่มาสมทบยูเครนจะปรับยุทธวิธีการรบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อาจจะพลิกเกมชนะคุณนริศราคินิมานได้พูดคุยกับอดีตรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติประเมินสถานการณ์หลังจากนี้ค่ะ
ส่วนหนึ่งของรถหุ้มเกราะและกำลังส่วนใหญ่ที่กระทรวงกลาโหมรัสเซียออกมาเปิดเผยว่าจะถูกลำเลียงไปยังชายแดนครูสพื้นที่เปราะบางที่ยูเครนสามารถยึดครองได้ แม้ผู้นำรัสเซียจะประกาศกร้าวขับไล่กองกำลังยูเครนออกจากพื้นที่แต่ก็ถูกประเมินว่ากำลังหลักจะทยอยเดินทางไปสมทบที่ชายแดนนั้นไม่สามารถทำได้ เพราะในตอนนี้ยูเครนที่อยู่ในดินแดนของรัสเซียได้สกัดเส้นทางการส่งกำลังไว้ โดยทางถนนใช้ขีปนาวุธโดรนและปืนใหญ่ยิงสกัด เช่นเดียวกับเส้นทางรถไฟที่กองกำลังจากยูเครนสามารถควบคุมเส้นทางรถไฟจากคลูสไปเบลโกรอดในเมืองเบลยา
ก็มันเป็นชุมทางแล้วก็เป็นเส้นทางรถไฟก็แปลว่ารัสเซียเนี่ยจะไม่สามารถจะส่งกำลังมาตีด้านข้างของกำลังที่บุกเข้าไปได้อันที่หนึ่งอันที่สองกำลังที่โดเนตก็คือโดเนตกับไอ้ลูฮันเนี่ยมันเป็นพื้นที่ใหญ่ก็คือดอนบาสใช่ไหมก็มีข้างบนเป็นลูฮันข้างล่างเป็นโดเนตเนี่ย ตรงโดนลูฮันและโดเนตจะมีกำลังอยู่ประมาณ ห้าหมื่น นาย กำลัง ห้าหมื่น นายเนี่ยเชื่อว่า จะอยู่ได้ยากแล้วเพราะว่าไม่มีการส่งกำลังนอกจากจะส่งเข้ามาจากทางข้างหลังของโดเนตเท่านั้นซึ่งตรงเนี้ยยูเครนก็สามารถจะยิงสกัดได้ ทางลุจะยุ่งละตอนนี้ก็จะมีกำลังตรงนี้ประมาณ ห้าหมื่น นายก็จะลำบากลำบากถึงขนาดที่ว่าอาจจะต้องยอมแพ้
แต่ยุทธวิธีของยูเครนที่ใช้กำลังทหารราบและยานเกราะเคลื่อนที่เร็วเป็นส่วนใหญ่ก็ถูกมองว่า อาจบุกไม่ได้ต่อเนื่อง และอาจต้องหยุดลงในไม่ช้านี้ ส่วนหนึ่งเพราะการบุกไปไกลเกินอาจมีปัญหาด้านการส่งกำลังบำรุง
ทางเลือกของยูเครนอยู่สี่ สี่ สี่ขั้นตอนด้วยกันขั้นแรกก็คือว่าบุกไปตลอดทางไหม บุกไปแล้วก็บุกไปจนกระทั่งหมายความว่าเจออุปสรรคตรงไหนแล้วก็ไปไม่ได้แล้วก็หยุดตรงนั้นถ้าบุกเกินไปเนี่ยการส่งกำลังจะตามไม่ทัน นะครับแล้วก็อาจจะโดนตัดหลังได้หรือว่าส่งโดนโดนปะทะทางด้านข้างเนี่ยทำให้การส่งกำลังบำรุงยากขึ้นแล้วตัวเองก็จะโดนปิดล้อมอันที่สองก็คือไปแล้วก็ตั้งรับเพราะว่าไปแล้วคุณก็ เตรียมตัวตั้งรับเลยพอตั้งรับเลยก็เท่ากับไม่บุกเมื่อไม่บุกก็ทำให้ รัสเซียมีโอกาสที่จะรวมกำลังแล้วก็มาโจมตีได้อีกทีนึงอันที่สามก็คือบุกเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วก็ดูจังหวะดูจังหวะหมายความว่าเอ๊ะ คล้ายๆว่ามามามาอย่าไกลมากนักนะแต่ก็ดูดูถึงถึงจุดที่ว่าไปได้ไกลมากที่สุดเท่าที่ไปไปได้แล้วเนี่ย ก็หยุด แล้วก็ถอนกำลังบางส่วนกลับเข้ามาเพื่อที่จะเตรียมมาตีตลบที่เคอร์ซอนกับที่ซาปอริเซียเมื่อทหารรัสเซียอ้อมขึ้นไปข้างบนข้างล่างก็ย่อมมีจุดอ่อนก็ต้องเอากำลังนี้ลงมาอันสุดท้ายเลยก็คือบุกไปแล้วก็ถอนมาเหมือนกับที่พวก รัสเซียเสรีเคยทำเมื่อเมื่อช่วงระยะปีที่ผ่านมาเข้าเข้าออกเนี่ยไม่มีประโยชน์
นักวิเคราะห์เชื่อว่ายูเครนจะเลือกวิธีที่สามคือการบุกเข้าไปได้ในระยะหนึ่งแล้วถอนกำลังบางส่วนเพื่อใช้ประโยชน์ในการเจรจาหยุดยิงที่อาจมีขึ้นในอนาคต ส่วนสาเหตุที่ยูเครนเปิดเกมรุกได้แบบไม่ทันตั้งตัวส่วนหนึ่งใช้กำลังภาคพื้นที่มีความชำนาญเคลื่อนที่เร็ว ขณะที่รัสเซียกำลังที่ประจำอยู่ในจุดนั้นคือนักรบเชเชนอยู่แนวหน้าที่หายตัวไป ส่วนกำลังป้องกันชายแดนเป็นเพียงทหารเกณฑ์ที่ไม่มีความชำนาญ แม้รัสเซียสามารถตอบโต้ด้วยการโจมตีทางอากาศได้แต่ก็พบว่าช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมายูเครนได้เคลื่อนระบบป้องกันภัยทางอากาศเข้ามาประชิด ประกอบกับทหารรัสเซียณจุดดังกล่าวไม่มีความชำนาญการรบร่วมระหว่างภาคพื้นดินและทางอากาศทำให้เกิดข้อผิดพลาด รัสเซียจึงต้องหยุดการโจมตีทางอากาศชั่วคราว ส่งผลให้ยูเครนสามารถเข้ายึดครองดินแดนรัสเซียได้มากขึ้น นริศรา คินิมาน Thai PBS รายงาน